สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สุดโหดมือปืนเรียกชื่อก่อนจ่อยิงถล่ม สันเขาขาว เจ้าของสวนแตงโมดับตำรวจเชื่อปมขัดแย้งธุรกิจที่พังงานะครับ เมื่อเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะวันที่สองธันวาคมห้าแปดพันตำรวจโทสัมพันธ์วัฒนสงฆ์พนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งเหตุยิงกันตายที่ร้านขายขนมจีน เส้นสดป้าจวงนะครับถนนกรุงแสงเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง รับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บัญชาทราบตามลำดับขั้นจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภูดิตนรสิงห์รองผู้กำกับการภูธรนครศรีธรรมราชรักษาราชการแทนผู้กำกับการทุ่งสง นำกำลังตำรวจชุดสอบสวนแพทย์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามร่วมใจปู่อินรุดไปตรวจสอบครับ เมื่อไปถึงพบว่าที่เกิดเหตุเป็นร้านขนมจีนอยู่ริมคลองท่าเราถนนดังกล่าว กลางร้านพบศพผู้ตายทราบชื่อนายสัญชัยศรีใสหรือสันเขาขาวนะครับอายุสี่สิบสามปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสามหมู่สามตำบลเขาขาว อำเภอทุ่งสงนะครับนอนตะแคงเสียชีวิตอยู่ใต้โต๊ะขนมจีนเลือดท่วมสภาพศพถูกจ่อยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดครับเข้าบริเวณแก้มซ้ายทะลุศีรษะหนึ่งนัด หน้าทะลุลำตัวหนึ่งนัดอยู่ในชุดเสื้อคอปกแขนสั้นสีน้ำเงินนุ่งกางเกงขาสั้นสีเขียวเสียชีวิตคาที่นะครับ จากการสอบปากคำนายวันพันธรังสีนะครับอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านขนมจีน ให้การว่าที่ร้านขาย เปิดขายขนมจีนเส้นสด ตั้งตั้งทั้งวันนะครับและปิดร้านประมาณสามทุ่มที่ผ่านมาจากนั้นนายสัญชัยผู้ตายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตน พร้อมกับเพื่อน สี่ถึงห้า คนเดินทางมาที่ร้านก่อนจะตั้งวงดื่มเหล้ากันจนหมดไปหลายขวด หลังดื่มเหล้าจนหมดได้จัดเตรียมสำรับกับข้าวเตรียมที่จะทานข้าวกันที่ร้านดังกล่าวนะครับปรากฏว่าขณะที่นั่งเตรียมอาหารอยู่นั้นมีคนร้ายสองคนใช้รถยนต์ยี่ห้อนิสสัน ซีฟิโลนะครับสีขาว จำเลขทะเบียนได้คือสี่ห้าสามหนึ่งครับแต่จำหมวดอักษรกับจังหวัดไม่ได้มาจอดที่ถนนหน้าร้านจากนั้นหนึ่งในสองคนร้ายก็เดินลงจากรถแล้วเข้ามาทางด้านหลังนายสัญชัย ก่อนที่จะเรียกพี่สัน พอนายสัญชัยหันหน้าไปตามเสียงคนร้ายก็ใช้อาวุธปืนจ่อยิงเข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งนัด จนนายสัญชัยพลัดตกลงจากเก้าอี้แล้วยิงซ้ำอีกนัดจนตายคาที่นะครับ หลังจากคนร้ายเห็นว่านายสัญชัยตายแน่แล้วนะครับจึงเดินกลับไปที่รถสตาร์ทเครื่องรออยู่ ขับหลบหนีไปทางเอเชียสี่สิบเอ็ดทันทีนะครับ ท่ามกลางความตกตะลึงของตนและเพื่อนของผู้ตาย สี่ถึงห้า คนที่ตกใจกระโดดหลบหนีวิถีกระสุนไปคนละทิศคนละทางส่วนสาเหตุตนไม่ทราบว่ามาจากเรื่องใดนะครับ แม้จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายสัญชัยแต่ก็ไม่เคยรู้ว่านายสัญชัยมีเรื่องขัดแย้งกับใครมาบ้าง รู้แต่เพียงว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยอยู่จังหวัดพังงาและกลับมาอยู่บ้านไม่ถึงปี ด้านพันตำรวจเอกภูริศนรสิงห์รองผู้กำกับการภูธรนครศรีธรรมราชรักษาราชการแทนนะผู้กำกับทุ่งสงกล่าวว่านายสัญชัยหรือสันเขาขาวมีอาชีพทำการเกษตรทำสวนปลูกแตงโมนับร้อยไร่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีไปทำธุรกิจขายส่งเส้นขนมจีนเส้นสดอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับ ก่อนจะเลิกกิจการกลับมาทำสวนแตงที่บ้าน ซึ่งมีสวนแตงโมประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับและกำลังผลิตออกผล ผลิตดอกออกผลนะครับและเป็นคนที่มีฐานะทางบ้านที่ดีคนหนึ่งในอำเภอทุ่งสงนะครับ สาเหตุตั้งประเด็นความขัดแย้งกับคู่กรณีจากจังหวัดพังงาซึ่งผู้ตายอาจจะมีความขัดแย้งค่อนข้างรุนแรงก่อนจะกลับมาปักหลัก ที่บ้านเกิดนะครับ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชมาลงทุนทำสวนแตงโมกระทั่งมาถูกคู่กรณีตามฆ่าล้างแค้นนอกจากนั้นยังตั้งประเด็นโกรธแค้นส่วนตัวนะครับ และพัวพันกับกลุ่มธุรกิจไม่เปิดเผยแต่ให้น้ำหนักขัดแย้งมาจากจังหวัดพังงามากสุดส่วนคนร้ายน่าจะเป็นมือปืนรับจ้างซึ่งจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ